สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็มาอัปเดตข่าวสารตอนนี้ยูจุนซูนะอยู่ระหว่างการกักตัวนะฮะยูจุนซูเป็นนักเตะเก่านักเตะต่างชาติโควต้าเอเชีย นักเตะเก่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ย้ายไปอยู่ตราดตอนนี้ไปอยู่ประจวบแล้วมั้งเนี่ยอ๋ออยู่ประจวบนะครับเพราะเห็นแวบๆว่าเพจประจวบก็อัปเดตนะครับผมอัปเดตเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะครับก็ผมสบายดีอันนี้เป็นทางด้านยูจุนซูเองนะที่มาอัปเดตนะครับว่า ความเคลื่อนไหวของตัวเองตอนนี้ก็กักตัวกักบริเวณตัวเองแล้วก็ ฟิตร่างกายส่วนตัวด้วยนะครับผมก็ บอกว่าผมสบายดีจุนซูทักทายแฟนช่วง กักตัวเร่งประสานวิลเลียมกลับไทยนะฮะ มิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้เผยตนมีสุขภาพแข็งแรงและคิดถึงฟุตบอลหลังเดินทางกลับมาไทยโดยอยู่ในช่วงกักตัวยูจุนซูกองกลางตัวเก่งของ พีที ประจวบ เอฟซี นะครับหรือว่าต่อพิฆาตนั่นเองนะก็เผยภาพฝึกซ้อมนะครับส่วนตัวระหว่างการเข้ากักตัว ทางเลือกนะครับเข้ากักตัวทางเลือกณโรงแรมที่ได้รับรองจากรัฐบาลเนี่ย Alternative State Quarantine นั่นเองนะ โดยเจ้าตัวมีสุขภาพแข็งแรงและคิดถึงฟุตบอลไทยมากๆนะฮะ มิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้เดินทางมาถึงประเทศไทยช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาและเข้ากักตัวในกรุงเทพมหานครโดยเดินทาง มา กับเที่ยวบินนะครับเขาเรียกว่า repatriation นะ repatriation flight นะฮะ repatriation flight นะฮะ เจ้าตัวนะครับก็เปิดเผยว่านะดีใจมากๆที่ได้กลับมาช่วงนี้แม้จะกักตัวแต่ก็ยังฝึกซ้อมเรียกความฟิตให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอและขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลการกีฬาแห่งประเทศไทยกรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซล Royal Thai Embassy Seoul นะที่ให้ความช่วยเหลือในการเดินทางกลับมายังประเทศไทยนะพร้อม ได้อัดคลิปนะก็กล่าวทักทายแฟนฟุตบอลด้วยนะว่า <coughs> สวัสดีครับผมยูจุนซูตอนนี้ผมกักตัวอยู่ที่โรงแรมในกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วผมสุขภาพแข็งแรงดีและฝึกซ้อมด้วยตัวเอง ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับผมคิดถึงฟุตบอลแฟนบอลทุกคนและเพื่อนร่วมทีมมากๆผมขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพและปลอดภัยนะครับไว้เจอกันขอบคุณครับนี่ก็เป็น <coughs> เขาได้ทักทายผ่านโซเชียลคลิปในโซเชียลเนาะนะนอกจากนี้สโมสรกำลังประสานงาน อย่างสุดความสามารถในการนำวิลเลียมเอริเก้นะครับและอัดนันโอราฮวัชนะครับผมอีก2ขุนพลเดินทางเข้าประเทศมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะฮะตอนนี้ใครที่แบบว่า นำเข้านักเตะต่างชาติของตัวเองมาได้เร็ว ก่อนใครก็จะได้เปรียบนะครับได้เปรียบมากขึ้นนั่นเองนะนะก็ผมว่าน่าจะทยอยกลับมาได้ละมั้งนักเตะเพราะว่ามันจะแข่งขันประมาณเดือนกันยาตอนนี้ก็ประมาณอีก เดือนกว่าเองนี่เนาะใช่ไหมอีกเดือนกว่าก็จะแข่งแล้วนี่ ก็ นะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับยูจุนซูนะฮะ ทีม พีที ประจวบ เอฟซี หรือว่า ต่อพิฆาตนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ
Hi, I am Junsu. I am staying hotel in Bangkok since 17 July, so now just 1 week. I am very healthy and keep training myself, so all good with me. Miss a lot of football fans, teammate. So I hope all you guys staying healthy and safe. See you soon. All bye. Thank you. ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือน คุณรัชพลแอบเหงาที่เสาไฟ